นิวอ่ะ
ค่าอะไร
ที่แม่ยายเอาไปเดี๋ยวคืนให้เอง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรตัวเองเดี๋ยวเรารับผิดชอบเอง
ไม่ต้องคิดมาก แม่ชมพู่ก็เหมือนแม่เราแหละชมพู่เศร้าให้พี่มีความสุขได้ไงอ่ะนิว
ทำไมเราถึงไม่เจอผู้ชายดีๆแบบนี้บ้างนะ
วันหลังไม่ต้องมาส่งหรอกเดี๋ยวให้แม่มาส่งก็ได้
ไม่เป็นไร
ชมพู่ ไม่ให้ง่ายกับบ่บอกเงินกับบ่ทิ้งไว้ให้กู
เอาเกิดเมื่อวานแม่เพิ่งออกกับเจไปสามพันนันเด
มันเบิดแล้วเงินสามพันมึงสิให้กูใช้จักมือเดี๋ยวนี้
บ่มีละแม่ตอนแรกสิได้ซื้อนมให้นาดาอีก
มึงบ่มีก่อนนะผู้ว่ามึงมารวยอยู่บ่แม่นบ่เงินแค่นี้น่ะคนหน้าแข้งมันบ่ล่วงดอก
นี่ครับแม่
ขอบใจหลายๆเด้อบักหลาอุ้ยลูกเคยแม่ดีคักทั้งรอทั้งรวยแม่ไปต่อทุนกันเด้อ
ตัวเองคราวหน้าไม่ต้องให้เงินแม่เราแล้วนะมีเท่าไหร่แกก็เอาไปเล่นไพ่หมด
ไม่เป็นไรหรอกความสุขของแก
ไม่ได้ถ้าต่อไปเธอให้เงินแม่อีกเราจะไม่คุยกับเธอแล้วนะกลับได้แล้วเดี๋ยวเราไปทำงานก่อน
เดี๋ยวตอนเย็นมารับนะ
ตัวเองมารอนานยังป้ากลับกันเถอะ
เหนื่อยไหม
ไม่
ชมพู่เงินบ่แล้วนี่เอามาดูมันเสียไปแล้วนี่
แม่เพิ่งไปมือเศร้านี่
ลูกเคยเอาเงินมาให้แม่ดูเร็วๆบักลาเอาเงินมาให้แม่นะ
ผมไม่มีเงินติดตัวเลยครับแม่
บ่เชื่อดอกอย่ามาบอกเป็นคนรวยสิบ่มีเงินได้จังไหน
ไม่มีเงินจริงๆครับแม่ให้แม่ไปหมดแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ไปสั่นชมพู่มึงกลับบ้านกับกูบ่มีเงินบ่ต้องมาไกลลูกสาวข่อยไป
แม่
เมื่อเฮือนบ่ต้องมาคบคนบ่มีเงินนี่บ่มาคนทุกข์คนยากเอาหลานข่อยขึ้นไปส่งอยู่เฮือนพร้อมเด้อแล้วบ่ต้องลักมาหาลูกสาวข่อยอีกบ่ต้องมาหาคันบ่มีเงินบ่ต้องมาคุยนำ
ที่รัก
หึ
เดี๋ยวจะพาแม่ไปต่างจังหวัดสักสองสามวันนะ
เอาแล้วเราก็ต้องได้อยู่คนเดียวนะสิ
ไม่เป็นไรหรอกสองสามวันเองเดี๋ยวก็กลับมาภรรยาแต่ฮักบันนี้บ่ห่างหรอก
ไม่ต้องมาปากหวานเลย
ไปก่อนนะดูแลตัวเองดีนะ
ที่รักก็ขับรถดีๆนะเป็นห่วง
บาย
ฮัลโหลเธอสามีฉันไม่อยู่สองสามวันเราไปออกล่ากันไหมเออมันจับไม่ได้หรอกมันไปต่างจังหวัดเคเย็นนี้เจอกันนะแต่งตัวแซ่บๆเลยนะโอ้ยสุดยอดไปเลยแกวันนี้
เป็นยังไงบ้างอะแก
โอ้ยแกผู้ชายคนนั้นสุดยอดมากเลย
แซ่บมากไหมแก
เผ็ดแซ่บมากแกแต่ว่าแอบเค็มนิดนึงนะ
อุ๊ยแกก็ว่าไป
ว่าเหมียวนอนยังนะคิดถึงจะแย่อยู่แล้วเนี่ยอยู่ไหนนะ
เธอก็นะอู้
แล้วสามีเธอมันจะกลับวันไหนเนี่ย
อีกสองสามวันนู้นแหละมั้งมันพาแม่มันไปธุระต่างจังหวัด
แกไม่ได้รักมันแล้วแกจะแต่งงานกับมันทำไม
ก็มันรวยไงไม่เห็นหรอชีวิตฉันออกจะสุขสบายเธอรู้ไหมตอนนี้น่ะรอแค่มันเซ็นยกสมบัติทั้งหมดให้ฉัน
ถึงตอนนั้นแกอย่าลืมฉันนะฉันเป็นเพื่อนแกนะ
ฉันไม่ลืมหรอกรอฉันฮุบสมบัติมันได้เราไปเที่ยวผู้ชายกัน
โอ้ยทำไมมะเหมียวทำแบบนี้ โอ้ย โอ้ยปวดหัว โอ้ย
นี่บ่ร้านนี่บ่เจ๊อีชมพู่มันเฮ็ดงานอยู่นี่แม่นบ่
ใช่ค่ะ
เป็นหยังเจ้าลูกข่อยมาทำงานคือบ่จ่ายค่าแรงมันหน้าตาก็ดีฐานะก็รวยเจ้ารอใส่เด็กน้อยบ่ข่อยฟ้องกรมแรงงานเด้อ
น้องชมพู่มาทำงานกับเราเราก็จ่ายค่าแรงทุกวันนะคะคุณแม่
มันคือว่ามันมาฝึกงานซื่อๆมันบ่ได้ค่าแรง
ได้ทุกวันนะคะคุณแม่แต่ว่าน้องน่ะฝากไว้บอกว่าจะเอาไว้จ่ายค่าเทอมค่ะ
อีผู้มึงตัวกูอีลูกเด้ละคุณ
คุณแม่คะต่างหูมาใหม่หนูแกะเติมเลยนะคะ
อีผู้มึงมานี่มึงตัวกูมันบ่
แม่มาไหนจังไหน
กะมานำเบิ่งนี่ล่ะทำงานจังได๋บ่ได้เงินว่ามันเขาหลอกใส่มึงจนมาฮู้ความจริงนี่ล่ะว่ามึงตัวกู
หนูอยากได้เงินไปจ่ายค่าเทอมหนูอยากเรียนให้จบ
มึงสิเรียนไปเฮ็ดหยังอย่าเห็นแก่ตัวหลายแม่กับน้องบ่มีเงินสิกินข้าวแล้วนี่มึงเห็นบ่นี่เลี้ยงมาใหญ่ล่ะมึงก็ต้องหาเงินเลี้ยงกูเงินให้งานมึงเก็บไว้ไสไปเอามา ถ้ามึงเลือกสิเรียนก็อย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก
ชมพู่
เราคงไม่ได้เรียนจบพร้อมเธอแล้วนะ
แล้วเธอจะไปเชื่อแม่เธอทำไมล่ะนี่มันอนาคตของเธอเลยนะ
แม่เป็นคนที่เลี้ยงเรามา เราไม่อยากเป็นคนอกตัญญู
ไม่ได้เรียนก็ไม่เป็นไรหรอกนะชมพู่อย่างน้อยเธอก็เป็นคนเก่งคนกตัญญูดูแลแม่และน้อง เธอทำงานอยู่ที่นี่กับเรากับแม่นะไม่ต้องไปไหน
ขอบคุณเธอกับแม่เธอมากเลยนะที่หวังดีกับเราเสมอมา
หนูก็เหมือนลูกของแม่คนนึงทำงานอยู่ที่นี่ด้วยกันนะลูกนะ
ชมพู่ป้าฝากอันนี้ไปเติมหน่อยเนี่ยป้าจะไปดูสต็อกข้างหลัง
จับป้าพร
อืมพี่พรคะว่าแต่เป็นมะเร็งเนี่ยผมพี่พรร่วงบ้างไหมคะ
ก็ร่วงอยู่ค่ะเจ๊
อืม อ่ะพี่พรอันนี้แชมพูไบโอเวทลดผมร่วงค่ะพี่พรลองเอาไปใช้ดูนะเจ๊ให้
อุ๊ยเกรงใจจังเลยค่ะเจ๊ขอบคุณนะคะ ชมพู่เดินไปข้างหลังเหรอหยิบตัวนี้ให้ป้าหน่อยนะป้าจะเติม
ป้าพรก็ไปหยิบเองสิ
เจ๊กลับก่อนนะคะ
อ๋อพี่พรเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีว่ามีกับข้าวอยู่ในตู้เย็นค่ะเจ๊สั่งมาให้เป็นกับข้าวเพื่อสุขภาพ
อีกแล้วเหรอคะเจ๊บอกว่าไม่ต้องสั่งเกรงใจค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่พรแม่เจ๊ก็เคยป่วยเจ๊เข้าใจว่ามันเป็นยังไง
งั้นเดี๋ยวพี่เข้าไปเอาก่อนนะคะ
เจ๊กลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ชมพู่รอป้าแป๊บหนึ่งเด้อ ชมพู่ ทำไมไม่รอป้าล่ะ
ว่าแต่คนเป็นมะเร็งก็ต้องใช้เงินรักษาเยอะสิ หรือว่าเราจะขึ้นเงินเดือนให้พี่พรดีนะ
จริยาหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้นะจริยา
โอ้ยครูเกษลิน
จริยากลับเข้าโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ยตายแล้วครูเกศลิน ลบก่อนลบก่อน
เอ๊ะ ไปไหนแล้วนี่ยายจริยา โรงเรียนก็ไม่เคยเข้า ต้องไปพบผู้ปกครองเธอซะแล้ว สวัสดีค่ะ ใช่คุณแม่ของจริยาไหมคะ
อ่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
คุณแม่รู้ไหมคะว่าจริยาไม่เข้าโรงเรียนสักวันเลยค่ะ เทอมนี้เข้าแค่สองวันเองนะคะ
สิบ่เข้าได้จังไดข่อยไปส่งอยู่ทุกมื้อ
คุณแม่ไปส่งน้องแต่ว่าน้องไม่เข้าโรงเรียน เห็นไหมครูขี่รถตามหาจนยางรถรั่ว
มันบ่เข้าโรงเรียนแล้วมันไปใส่
น้องมีแฟนหรือเปล่าคะคุณแม่
อย่ามาว่าแบบนี้เด้อคุณครูลูกข่อยบ่เคยมีแฟนจักเที่ยว่าแบบนี้ลูกข่อยเสียหายเด้นี่
ฝากคุณแม่ดูน้องด้วยนะคะ น้องจะไม่มีสิทธิ์สอบอยู่แล้วนะคะ นี่ครูมาเตือนได้แค่นี้นะคะ
เดี๋ยวครูยางรถหัวบ่นั่นเอามาไว้ให้ข่อยอ้อยไฟซะ
อ่ะ
ชมพู่มันบ่เข้าโรงเรียนแล้วมันไปใส่ เอ้ามาเหมียวหนูบ่เข้าโรงเรียนบ่
เอาแม่ สวัสดีค่ะ เข้าอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูแวะมาซื้อครีมก่อน
ชมพู่มันไปใส่คุณครูคือว่ามันบ่เข้าเรียนจักเทื่อ
เออหนูบ่รู้ค่ะ
คันหวังดีกับมันก็บอกแม่มาเพราะว่ามันจะบ่มีสิทธิ์สอบอยู่แล้ว
เอิม
พี่รักหนูนะชมพู่
หนูก็รักพี่เหมือนกัน
ชีวิตพี่ขาดหนูไม่ได้นะ รู้ไหม
พี่ก็ว่าไป
ชมพู่
แม่
มะเหมี่ยวเป็นอะไรทำไมหน้าบูดจังวันเนี้ย
โมโหให้แฟนแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ อาบน้ำก็นานนานทำอะไรก็ช้าไปหมดบอกรีบไปทำงานก็ไม่รีบค่ะ
ก็เรื่องแค่นี้เองจะโมโหทำไม
ไม่ใช่แค่นี้เลยค่ะ พอหนูอาบน้ำเสร็จว่าจะออกมากินข้าวมันก็กินของหนูจนหมด เห็นไหมไม่ไม่มีความจะเป็นห่วงหนูสักนิด นี่หนูก็ยังไม่กินข้าวตั้งแต่เช้าหิวจะตายแล้วเนี่ย
เขาก็อาจจะหิวอะไรก็เลยกินจนหมดเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกมะเหมี่ยว
เลิกงานมาก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนกลับบ้านมาตีหนึ่งตีสองถ้าวันไหนไม่ไปกินเหล้าก็กลับมานอนมาเล่นเกม ไม่คิดจะช่วยหนูทำงานบ้านเลยสักอย่างเลยค่ะเจ๊
เออมันก็จริงเนาะจะมาให้เราทำอยู่คนเดียวได้ยังไงก็ต้องช่วยกันสิ
ใช่ค่ะเจ๊ขนาดขนมลูกมันยังแย่งกินเลยค่ะ เจ๊ก็ดูเอาเลยค่ะว่ามันเป็นพ่อคนได้ยังไง แถมมันยังเจ้าชู้ด้วยนะคะเจ๊เห็นผู้หญิงไม่ได้ทำตาหวานใส่ตลอด หนูยังจับได้ด้วยว่ามันน่ะทักไปหาผู้หญิง
แบบนี้อย่ายอมเลยนะมะเหมี่ยว
หนูไม่ยอมแน่เลยค่ะ ครั้งนี้หนูจะไม่กลับไปหามันแน่นอนเลยค่ะ ต่อให้มันมางอนหนูก็จะไม่ใจอ่อน
มะเหมียว
นี่เหรอไอ้ผัวชั่วของมะเหมี่ยวกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ที่รัก
เลิกงานยัง กลับบ้านกันปะ
เลิกงานพอดีเลยค่ะที่รักปากลับบ้านกัน ที่รักอยากกินอะไร
จะกินลาบเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเขาทำให้นะ
ไหนมันบอกมันเกลียดผัวมันไงวะ มะเหมี่ยวทำไมวันนี้มาทำงานสายล่ะเลยเวลาไปสิบนาทีเลยนะ
ขอโทษค่ะรถมันติด
มะเหมี่ยวเอาตะกร้าไปเก็บให้หน่อย
ค่ะ
มะเหมี่ยวเดี๋ยวช่วยไปแนะนำสีผมให้ลูกค้าหน่อยจ้ะ
ค่ะ
มะเหมี่ยวเป็นอะไร
ก็ปกตินี่ค่ะ เจ๊กลับก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพยายามมาแต่เช้าค่ะ
พนักงานร้านนี้ห้ามด่าห้ามว่าสรุปใครเป็นเจ้านายใครเป็นลูกน้องเนี่ย
แม่ครับ
ว่าไงลูกชายตัวดี
ผมอยากพาแฟนมาเจอแม่ครับ
คุณตำรวจของแม่ไปแอบมีแฟนแต่เมื่อไหร่เนี่ย
สักพักแล้วครับคนนี้ผมจริงจังครับ
งั้นเอานี้แล้วกันพาแม่ไปเจอเขาก่อนถ้ารีบให้เขามาบ้านเดี๋ยวเขาจะตกใจเราเอานะลูก
ได้ครับแม่ ร้านนี้เหรอครับแม่
โหอายุยังน้อยเปิดร้านใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอ
พี่พรครับ
อ้าวมิทีนจะไปไหนเหรอ
นี่แม่ผมครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเออเป็นแม่ของแฟนมิทีนเหรอคะ
เออคือ
นี่มีพรแฟนผมครับแม่
อะไรนะนี่แฟนลูกเหรอ
ไปครับแม่แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออแล้วนี่เป็นเจ้าของร้านนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ เป็นลูกจ้างค่ะ
แม่เป็นอะไรครับ
เออเปล่าเปล่าเดี๋ยวแม่ขอตัวกลับก่อนนะ หาแฟนทั้งทีมันเอารุ่นแม่เลยเหรอมันคิดอะไรของมันอยู่นี่ฉันไม่มีวันยอมให้มันเอาคนรุ่นแม่มาเป็นลูกสะใภ้ใช่หรอ ฮัลโหลมิทีนพรุ่งนี้พาแฟนมาทานข้าวที่บ้านกับแม่ด้วยนะ
คือเห็นแต่งงานแล้วคือเห็นอันพาเมียมาจากเพีย
เขาติดงานเขาบ่ว่างดอก
บางๆพา เมียมาเหรียญน้ำเนี่ยเมียเฮาจังสิมีหมู่
ไอ้โจ๊กเกอร์
นิวไม่ได้จังได
นี่บอกเมียตัว
แมนนี่ละ
เป็นอย่างอ้ายคือบ่เมื่อบ้าน
อ้ายสิเมียแล้วปะเมียเมียเมีย
เอาคือว่าสิต่ออีกจักกวด
ใส่บอกว่ามีแต่ผู้ชายนั่นอ้ายอันนั้นเราก็ยังพาเมียเรามาเลยเราเป็นอย่างอ้ายคือบ่เคยพาหนูไปใส่น้ำจักเทือ
ก็เบิ่งสภาพเจ้าของเนี่ยแต่งตัวคือแม่ป่าน เบิ่งเมียผู้อื่นเนี่ยผู้งามจูนพูนอยู่
ขันอายคนละมาเอาหนูเป็นเมียเห็นอย่าง
เอากลับมาเฮ็ดหยังนั่น
ลืมซื้อแฟบซักผ้าอีหยังนี่ น้ำหอม Love Potion
ลอยออกมาเมียสิบ่เครียดอีกบ่เนาะบาดนี้
เครียดก็เครียดโลดคือซื้อตาซะปานนั้นงามคือเมียมึงกับใครเนี่ย
ว่าอาจจะได้กินอีหยังบอคือหอมแท้
หอมอีหลี กินอิหยังวะ
นางน้ำแน่ได้ปะจ้า
ที่รักไปเฮ็ดหยังมาคืองามแท้ทั้งงามทั้งหอม
โอ้เมียตัวก็งามปานนั้นตัวนี่
ตัวใจอีหยังน่ะคือหอมแท้
พี่ใช้น้ำหอม Love Potion จ้ะ เนี่ยกลิ่น Charming หอมมากเลยนะ เอาไหม พี่ให้เอาไปลองใช้
ขอบคุณจ้ะเอ้ย
หอมมาก